ให้ใครก็ไม่รู้มาด่าเรา ด่าเราไม่พอด่าครอบครัว ด่าไปยันวงตระกูล ด่าไปถึงรากเหง้าศักราชใดๆ เตรียมรับหมายศาลไม่ต้องมาขอโทษ ไม่ต้องมาร้องไห้ ถ้าด่าแม่บานเย็นขึ้นมาเมื่อไหร่ เจอแน่
เรียกได้ว่าเป็นกระแสร้อนแรงขณะนี้เลยล่ะค่ะสำหรับปมมหากาพย์ดราม่าบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาแฉระเบิดความอัดอั้นตันใจเหตุจับได้มีมือที่สามทำร้ายครอบครัวแถมเป็นคนในวงที่มาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของความเป็นผัวหัวหน้าวงอย่างตัวเองด้วยก่อนที่ทางด้านของหมอลำซิ่งสาวแพรวพราวภรรยาค่ะจะออกมาร่ำไห้แจ้งว่าแค่เผลอใจคุยกับคนอื่นน้อยใจที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะไม่มีเวลาเที่ยวแต่บาร์เกย์บาร์โฮสแล้วก็คาเฟ่
วันว่าง มื้อว่าง วันไหนที่ไม่มีงานอยู่บ้าน เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำข่อย เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำลูกนำเมีย เจ้าก็เลือกที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง เจ้าก็เลือกที่จะไปกับคนอื่น มื้อใดว่างข่อยก็คิดว่าเจ้าสิอยู่นำข่อยอยู่นำลูก พาลูกพาเมียไปดินเนอร์ไปกินข้าวนอกบ้าน แต่เจ้าก็เลือกที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง ไปบาร์เกย์ไปบาร์โฮสถามว่าเจ้าข่อยบ่คิดข่อยก็ต้องคิดบ่เฮ้ว่าทำไมวันว่างๆทำไมไม่อยากอยู่กับเมียวะ คือบ่อยากอยู่นำข่อยวะ เวลากลับบ้าน
จากเรื่องนี้เองทางด้านตัวแม่อย่างคุณแคนดี้รากแก่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวต่อกรณีดังกล่าวโดยการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าผู้ชายมีลูกเมียไปเที่ยวโฮสเกย์คือแบบไหนบอกแน่ใจความว่าผู้ชายที่มีลูกมีเมียแล้วไปเที่ยวบาร์เกย์เนี่ยเป็นคนแบบไหนนะคะบอกหน่อยเมื่อโพสต์ดังกล่าวนะคะเผยแพร่ออกไปค่ะก็กลายเป็นไวรัลในโซเชียลทันทีทำเอาชาวเน็ตแห่โยงไปถึงบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่กำลังมีดราม่าร้อนแรงนะคะปมปัญหาครอบครัวกับแพรวพราวแสงทองหมอลำสาวชื่อดังทันทีค่ะโดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะคะเข้ามาช่วยชี้แจงแทนฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อาทิพาทีมงานไปเที่ยวแม่ทั้งยังมีคอมเมนต์อธิบายว่าไปเที่ยวไปทำคอนเทนต์พาเพื่อนสาวไปค่ะแม่โดยแคนดี้รากแก่นนะคะตอบกลับไปว่าอ๋องั้นก็ไม่น่าพูดถึงนะทำเอาคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะเข้ามาเห็นด้วยรัวๆค่ะเสริมทับว่าหาเรื่องใส่ผัวเนื้อแม่แบบทุกคนผิดยกเว้นตัวเองงี้และขอโทษทุกคนทุกอย่างยกเว้นผัวตัวเองนอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์ที่เข้ามาอธิบายอีกนะคะว่าเขาไปกับเพื่อนเมียไม่ใช่หรอแล้วเพื่อนเมียก็มีแต่เพศที่สามไม่เห็นแปลกเราเป็นผู้หญิงยังเคยไปเที่ยวเล้าเลยก็ feel ชะนีไปเที่ยวผับเกย์ค่ะก่อนที่ทางด้านคุณแคนดี้รากแก่นนะคะจะตอบกลับไปว่าอ๋อไปกับเพื่อนเมียนี่เองเข้าใจเลยทันทีไม่มีอะไรในกอไผ่แค่สนุกชอบ feel feel เพื่อนงานนี้ขบวนรถทัวร์นะแห่ไปจอดหน้าบ้านสาวแคนดี้กันยกใหญ่เลยทีเดียวโดยแซะในทำนองเดียวกันว่าหิวแสงหรอซึ่งทางด้านของคุณแคนดี้นะคะก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงประเด็นที่โพสต์ดังกล่าวนะคะยืนยันค่ะว่าไม่ได้พูดถึงหนุ่มบิ๊กแค่ถามเฉยๆถามซื่อๆก็เป็นข่าวนะคะแค่ถามในเพจเพราะว่าอยากรู้ feel ไม่ได้พูดถึงบิ๊กเพราะรู้ว่าน้องไม่ได้ไปเที่ยวเองพาคนในวงไปไม่ได้หิวแสงแต่บังเอิญพี่ๆสื่อเอาไปทำข่าวต่อปัดโท ฮ่าฮ่าฮ่าถามตั้งหลายคำถามเป็นข่าวคำถามเดียวแต่ก็คงถามต่อไปแหละลูกๆก็มาคุยกันได้นะเปิดโลกใหม่ๆกันแฮชแท็กขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนค่ะและดูเหมือนว่าเรื่องราวน่าจะยังไม่จบลงง่ายๆกับท่านผู้ชมเมื่อคุณแคนดี้รากแก่นได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะพร้อมกับฟ้องกลับเกลียนคีย์บอร์ดคดีหมิ่นประมาทค่ะซึ่งในช่วงหนึ่งนะคะทำเอาคุณแคนดี้ถึงกับร้องไห้โฮหลังยอมไม่ได้นะคะให้ใครมาด่าแม่บานเย็นรากแก่น
คืออย่างนี้ค่ะ คือตอนนี้ก็จะมีข่าวประเด็นร้อนหลากหลายมากมายในทุกๆวันจะมีประเด็นให้ต้องตามติดตามกันตลอดขอบตาดำกันเป็นตามๆกัน หลายๆคนจะรู้อยู่แล้วว่าแม่ดี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่เหมือนกับทุกๆคน ติดตามข่าวสารมาตลอดไม่ใช่เพิ่งติดตาม เป็นคนที่เขาเรียกว่าทันเหตุการณ์นะคะเราก็อยู่ในโลกโซเชียลทำไมอะเราก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารใครก็ได้ หรือบางครั้งมีความคิดเห็นอย่างไร เราก็โพสต์เพื่อที่เราจะเพื่อที่เราจะออกความคิดเห็น หรือแสดงความคิดเห็นในมุมของตัวเองได้ หรือคุยกับเพื่อนๆที่เรารู้สึกไว้วางใจได้ใน Facebook ส่วนตัว แต่ไม่ได้เป็นคนสาธารณะไม่ได้รู้นะคะ แต่ทุกครั้งที่ผ่านมาไม่ได้ก็มีการที่จะโพสต์หรือพูดคุยอะไรอย่างนี้ตลอดเวลา แล้วหลายครั้งนะคะที่ก็ขอบคุณทางสื่อด้วยนะคะที่สนใจเราแล้วก็เอาข้อความของไม่ได้ไปทำข่าวต่อไปโพสต์ต่อ หลายครั้งหลายคราไม่ได้โดนถล่มโดนทัวร์ลงโดนยับไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งปล่อยผ่านมาทุกครั้งค่ะเพราะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่อยากยุ่งหรือว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะคือจะบอกว่าถ้าเกิดมีบางครั้งบางคราวคนเราไม่ได้ทำอะไรถูกต้องทุกคนไม่ได้ถูกต้องตลอดเวลาทุกคนทุกคนมีความผิดพลาดได้ต่อให้เป็นบัณฑิตต่อให้เป็นปราชญ์ต่อให้เป็นใครต่อใครทุกคนก็ผิดพลาดได้ถ้าที่ผ่านมาไม่ได้เออเฮ้ยโพสต์ไปแล้วผิดพลาดไม่ได้พร้อมขอโทษเอ้ยเออจริงว่ะเออมันไม่ใช่ขอโทษได้ไม่ติดไม่ได้เป็นคนมีอีโก้ไม่ได้เป็นคนอะไรแต่เป็นคนคนนึงที่เสพข่าวสังคมข่าวอะไรเราฟังไปแล้วเออเราเสพข่าวมาผิดขอโทษก็ขอโทษได้ไม่ติดที่ผ่านมามีหลายๆครั้งที่สื่อเอาข่าวเอาข้อความเอาคำพูดของเมดี้ไปโพสต์ต่อไปลงต่อแล้วเป็นการเรียกทัวร์ถ้าไม่ดีไม่ได้เป็นคนดีพอไม่ได้ทำดีพอไม่ดีไม่มีอย่างทุกวันนี้หรอกค่ะทุกวันนี้ทำงานแทบไม่มีเวลาใช้เงินนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีเวลามาเที่ยวเล่นหรือว่าไม่มาหาแสงหิวแสงอะไรกับใครแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้มันลามปามค่ะมันลามปามถึงขั้นว่าข้อความที่ไม่ได้โพสต์ไปเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้จะเปิดให้ดูนะคะ เป็นเรื่องราวที่น่าจะเป็นกระแสสังคมในช่วงนี้แหละก็คือเป็นเรื่องราวของคู่สามีภรรยาซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวของเขาเลยนะคะเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาบังเอิญออกมาพูดในที่สาธารณะทำให้ทุกคนรู้ทุกคนเห็นก็คงคิดว่าเขาก็คงตั้งใจอยากจะให้แฟนคลับเขารับรู้รับทราบแม่ดี้ก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของเขาหนึ่งใน เอฟ ซี ของเขาหนึ่งในผู้ติดตามของเขาแม่ดี้ก็เลยเข้าไปดูเรื่องราวของเขาอ่ะก็มองในมุมต่างๆนานาทุกคนก็โพสต์กันหมดให้กำลังใจมั่งอะไรมั่งแม่ดี้ก็ให้เข้าไปให้กำลังใจเขาก่อนหน้านี้ก็ให้กำลังใจพ่อน้องๆสองคนคือน้องๆอยู่ในวงการลูกทุ่งแม่ดี้ทุกวันนี้เวลาเดินเข้าไปที่ไหนทุกคนยกมือไหว้แล้วไม่ใช่แก่อย่างเดียวนะไม่ได้แก่ได้อย่างเดียวนะต้องมีบารมีด้วยค่ะคนถึงจะยกมือไหว้ค่ะคนถึงจะเคารพค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราโพสต์ในมุมของเรา เราพูดคุยในมุมของเรา มันไม่ผิดนะคะ เรามาดูเรื่องกระบวนกฎหมายกันบ้าง ที่ผ่านมาไม่ได้ปล่อยผ่านมาตลอดเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาตลอด แต่ครั้งนี้หลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ของน้องนั่นสองคนนะคะ ทำเกินไป พูดจาเกินไป ลามปามเกินไป มาถึงการว่ากล่าว ด่าทอ ด่า ด่าไม่ดี ไม่ได้ไม่เคยว่าเลย ไม่เป็นไรนะคะ คือด่าครอบครัว ไม่ได้ทนไม่ได้ ใครที่แตะครอบครัวของแม่ดี้ โดยเฉพาะคุณแม่ แม่ดี้ยอมไม่ได้ค่ะ แต่คนที่แม่ดี้รัก แม่ดี้ยอมไม่ได้ค่ะ ด่าแม่ดี้เท่าไหร่ด่าได้ ด่าไปเลย เฉยๆ เพราะตัวเองก็เป็นคนในกระแส แต่ไม่เคยด่าใคร แม่ดี้ไม่เคยด่าใคร เพราะแม่ดี้รู้ขอบเขตของการเป็นด้อมที่ดี ขอบเขตของการเป็น เอฟ ซี ที่ดี หนูเชื่อไหม วันนี้ถ้าน้องทั้งสองคนน่ะ เจอแม่ดี้ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้เขายกมือไหว้ แต่หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้เราจะมองหน้ากันติดไหมยังไม่รู้เลย ทั้งที่เราไม่ได้มีอะไรที่ผิดใจกัน หรืออะไร แต่มันเกิดขึ้นจากความที่ เอฟ ซี รักพวกคุณมากเกินไป จนเที่ยววิ่งไล่ด่าทุกคนในโซเชียลที่มองต่างที่เห็นต่าง แต่คุณต้องไปดูนะคะว่าถ้าเรื่องนี้ทั้งสองคนอยากให้เป็นเรื่องในครอบครัว เขาจะไม่ออกมาไลฟ์ เขาจะไม่ออกมาโพสอะไรใดๆ เพราะฉะนั้นถ้าเขายอมรับว่าให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของสังคม สังคมมีสิทธิ์ที่จะพูดถึงได้ค่ะแต่ทีเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ยสื่อเขาก็จับข้อความนี้ไปลงประเด็นนี้นะคะ ประเด็นเรื่องของไปเที่ยวบาร์เที่ยวเกย์ซึ่งไม่ได้พูดถึงใครเลย คนแรกที่ไม่ได้ตอนแรกคือไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่สเปน ไม่ได้ไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรเลยค่ะ เพราะไม่ได้โพสต์แล้วก็โพสต์จบ เพราะไม่ได้มีประเด็นอะไรหรือไม่ได้อยากพาดพิงหรือไม่ได้ไปกันแน่กันแหน่ใคร หรือไม่มีเจตนาที่จะไปต่อว่าด่าทอใคร เพราะไม่มีสิทธิ์เพราะไม่มีสิทธิ์เราลงโพสต์ในฐานะที่เราอยากรู้ว่าคนที่เขามีลูกมีเมียแล้วเนี่ยเขาไปเที่ยวเป็นยังไง แต่ถามว่ารู้เรื่องน้องเขาไหมก็น้องเขาก็พูดชัดเจนว่าน้องเขาเขาไม่ได้ไป เขาพาคนอื่นไป พาลูกน้องไป เราก็รู้ทำไมเราจะไม่รู้เราเป็นคนอ่านข่าวขนาดนั้น แต่ที่ลงเนี่ยก็แค่อยากถามคนทั่วๆไปว่ายังไง แต่พอสื่อไปลงปุ๊บกลายเป็นว่า เอฟ ซี ของน้องๆ โดยเฉพาะน้องผู้ชายก็เข้ามาถล่มยับ เข้ามาถล่มจนไม่ได้จนไม่ได้มาตกใจตรงที่แม่บานเย็นอะเป็นคนแคปมาให้ไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าอ้าวมันกระทบและหนึ่งก็เริ่มมีคนแคปมาให้อีกเยอะเราก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาทำไปเถอะไม่เป็นไรเขารักของเขาไม่ได้พูดอย่างนี้เขารักของเขาเขาก็คงรักของเขาแหละแต่ในมุมกลับเราก็รักคนของเรานะข้างใต้เนี่ยมีคนมาตอบเม้นอยู่ประมาณสองร้อยกว่าและพูดจาไม่ดีในเพจไม่ดีเองตอนนี้ไม่ได้ให้โอ๊ตช่วยแคปไว้ให้หน่อยนะคะขออนุญาตนะคะครั้งนี้ต้องใช้กฎหมายเขาช่วยแล้วค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับแม่ดี้เลยที่จะต้องมาให้ใครก็ไม่รู้ให้ใครก็ไม่รู้มาว่าเราให้ใครก็ไม่รู้มาด่าเราด่าเราไม่พอด่าครอบครัวด่าไปยันวงตระกูลด่าไปถึง รากเหง้าศักราชใดๆนะคะอันนี้ไม่ควรนะลูกวันนี้ไม่ได้อยากจะบอกทุกคนนะคะอย่าเที่ยวไปทำแบบนี้กับใครทุกคนเขามีพ่อมีแม่ทุกคนมีครอบครัวจนถึงทุกวันนี้ไม่ได้ทำงานเปิดบริษัทไม่ได้ดูแลคนวันนี้ดูแลคนเป็นพันแล้วนะคะไม่ใช่ดูแลคนหลักร้อยไม่ใช่พื้นที่ที่จะให้ใครมาด่าได้ไม่ใช่พื้นที่ที่ใครสนุกปากอยากจะมาด่าก็มาด่าอยู่ในวงการมาก็นานค่ะทุกวันนี้เดินไปไหนมาไหนเด็กๆในวงการยกมือไหว้สวัสดีแม่ดี้เราต้องการเงินสร้างพระทั้งสิ้นเท่าไหร่นะคะจะเอาให้เต็มจำนวนเลยค่ะ จะเอาให้เต็มจำนวนไม่ต้องมาร้องขอนะคะครั้งนี้ไม่ได้จะเฉยนะคะตอนแรกถ้าแม่บานเย็นไม่ไม่เป็นคนแคปแล้วถามว่านี่คืออะไรเตรียมรับหมายศาล ไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาร้องไห้ว่ามีครอบครัวต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแม่ดี้ก็เหมือนกันค่ะเลี้ยงคนเยอะมากเลี้ยงครอบครัวเหมือนกันค่ะคุณแตะแม่ดี้เท่าไหร่แตะได้คุณแตะแม่บานเย็นขึ้นมาเมื่อไหร่แม่ดี้ไม่ยอมค่ะแม่ดี้โคตรรักแม่เลยนะชีวิตเนี้ยแม่ดี้ก็ให้แม่ได้ ด่าแม่ดี้เท่าไหร่ด่าไปไม่เป็นไรถ้าด่าแม่บานเย็นขึ้นมาเมื่อไหร่เจอแน่ ขอโทษที่ว่าจะไม่แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเตรียมรับรางวัลลูกเชื่อไหมเรื่องสองคนนี้ไม่ได้ห่วงน้องทั้งสองคนเพราะไม่ได้ก็ เอฟ ซี เขาก็ห่วงน้องทั้งสองคนเหมือนหนึ่งใน เอฟ ซี ที่ตามเรื่องทั่วๆไปแต่วันนี้คนที่ทำเสียเรื่องคือคนที่รักพวกเขานั่นแหละเที่ยวไล่ไปตามด่าใครที่เห็นต่างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเห็นต่างกับฝ่ายนี้ก็ไปด่าฝ่ายนี้เห็นต่างฝ่ายนี้ก็ไปด่าฝ่ายนี้กฎหมายมันมีไม่ได้ก็ขออนุญาตใช้กฎหมายที่มีให้ดีที่สุดส่วนเงินที่ได้มาเอาไปทำบุญ
ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นกันท่านผู้ชมค่ะคุณแคนดี้รากแก่นนะคะได้มีการออกมาโพสต์อีกครั้งค่ะว่าใครเม้นอะไรไว้โปรดอ่านนะคะเพราะว่าแคนดี้ให้ทนายเตรียมฟ้องรายบุคคลหาเงินสร้างปู่อือลือค่ะสืบเนื่องจากเรื่องราวของน้องๆคู่หมอลำคนดังทะเลาะกันจนเป็นกระแสสังคมแคนดี้ผู้ซึ่งทุกคนทราบดีว่าเป็นคนหนึ่งที่ตามข่าวตลอดทุกเรื่องก็ได้โพสต์ตามความคิดเห็นส่วนตัวในพื้นที่ส่วนตัวข้อความแรกคือคุยกับคนอื่นเชิงชู้สาวนั่นก็คือการนอกใจละค่ะอย่าหาทำซึ่งตรงนี้ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะอีกไม่กี่นาทีแคนดี้ก็โพสต์อีกมุมที่อยากถามผู้รู้ว่าผู้ชายที่มีลูกมีเมียไปเที่ยวบาร์เกย์เนี่ยคือคนแบบไหนบอกหน่อยเป็นคำถามที่แค่อยากจะรู้ความรู้สึกของคนที่ไปมาซึ่งตอนแรกคนที่มาตอบก็เชิงเล่าสู่กันฟังแคนดี้ก็ตอบกลับดีๆเพราะว่าโดยส่วนตัวตัวเองชอบสังคมเกย์อยู่แล้วไม่ได้พาดพิงอะไรเพราะรู้ว่าน้องผู้ชายไปเพราะว่าน้องๆไปแต่แค่อยากจะถามคนทั่วๆไปแต่หลังจากนั้นพี่ๆหลายสื่อหยิบประเด็นนี้ไปทำข่าวซึ่งแคนดี้ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าโดนบ่อยละแต่หลังจากนั้นญาติๆรวมถึงคุณแม่ก็แคปคอมเมนต์ที่ด่าหรือว่าต่อว่าแรงๆกลับมาให้ดูซึ่งณจุดนี้บอกเลยว่าแคนดี้ไม่โอเค และคงปล่อยวางเฉยไม่ได้ เพราะจะทำให้กลายเป็นมากกว่านิสัยที่อยากจะพูดอยากจะด่าใครก็ได้ จึงขอบอกตรงนี้ว่าแคนดี้จะขออนุญาตฟ้องกลับคนที่พูดจาไม่ดี เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างและแคนดี้จะไม่ทนอีกต่อไป แคนดี้ก็คนมีพ่อมีแม่โตมาจนขนาดนี้ ดูแลคนตั้งมากมาย มีความดีมาก็เยอะ จะไม่ปล่อยให้คนที่ด่าทอคนอื่น ให้ไปทำกับใครอีกตามพรบคอมพิวเตอร์ ดังนั้นเตรียมรับหมายกันนะคะ ไม่รับคำขอโทษค่ะ รับแต่เงินสด จะเอาไปสร้างปู่อือลือมหาจักรพรรดิค่ะ อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะแฮชแท็กหมดเวลาด่าแล้วค่ะ ก่อนด่าใครดูเจตนาเขาให้ดีก่อน เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนค่ะ คนนอกใจคือคนผิด ไม่ต้องการเกาะกระแส เพราะว่าไม่รู้จะดังทำไม งานเยอะอยู่แล้ว เอาละค่ะท่านผู้ชมคะงานนี้คนที่เข้าไปโจมตีแม่ดี้นะคะ ต้องมีร้อนๆหนาวๆกันบ้างแหละ ส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ